ไล่รัฐบาลกัน
ไล่รัฐบาลชุดนี้
การเปิดโปงรัฐบาล
ต่อต้านรัฐบาลชุดนี้
ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่ง
ขอเป็นส่วนหนึ่ง
ขับไล่เผด็จการ
ชื่อเบนนะครับ
การันเจริญครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อัศวัฒน์รัตนเชนนะครับ
เตอร์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ชื่อแป้งค่ะ
ทักษิณทุมวัน
ผมปอนเรียนอยู่ราชภัฏอุดร
เบียร์วิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
ชื่อผาครับ
ปาครับราชภัฏสกลนคร
รัฐบาลนี้เข้ามาอย่างไม่โปร่งใส เพราะว่ามีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาสร้างอำนาจให้ตนเอง ในกระบวนการการทำงานของรัฐบาลไม่สามารถตรวจสอบได้
รัฐค่อนข้างที่จะล้มเหลวในด้านการแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาได้อย่างล่าช้า เงินงบประมาณที่รัฐทำการกู้ยืมมาก็ส่วนมากจะเน้นหนักไปเรื่องการอุดหนุนให้กับกลุ่มนายทุนรายใหญ่
สถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากต่อคนทุกชนชั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ชนชั้นไหนคุณก็ได้รับผลกระทบ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อรัฐบาลชุดนี้ผมรู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้มันบริหารห่วยแตก
ในช่วงตั้งแต่รัฐประหารมา รัฐบาลไม่ได้มีความโปร่งใสในการบริหารงานราชการแผ่นดิน หรือว่าไม่มีนโยบายที่เอื้ออำนวยให้แก่ประชาชนทุกคน มีการแบ่งชนชั้น มีการให้เฉพาะบางกลุ่ม หรือว่าไม่ได้ให้ความเป็นธรรมแก่คนทุกคนนะครับ มีการละเมิดสิทธิของประชาชนในประเทศ
กฎหมายหลายตัวถูกผูกขาดประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้ ไม่มีความโปร่งใสในหลาย ๆ เรื่อง และเกิดความเหลื่อมล้ำ
ไร้ประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่การแก้ไขปัญหาโรคระบาดโควิด 2019 เพียงอย่างเดียว ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาต่างๆของประเทศ รัฐบาลชุดนี้ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แย่ครับเฮงซวยประชาชนกำลังจะตาย ความเหลื่อมล้ำก็เยอะ ประเทศตอนนี้ย่ำแย่มากครับ รัฐบาลเฮงซวย
แล้วสถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้มันมีพรกมีหนึ่งในนั้นที่บอกว่าห้ามวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนในการแสดงความคิดเห็น ในเมื่อบริหารไม่ดีทำไมประชาชนจะไม่มีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์ได้ นี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ไหมที่จะสามารถวิจารณ์รัฐบาลได้
ไม่ควรจะมีความเหลื่อมล้ำทางสังคม ทุกคนเนี่ยควรจะมีความเท่าเทียมเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นรัฐสวัสดิการจริง ๆ ไม่ใช่รัฐสังคมสงเคราะห์
สร้างสวัสดิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ประเทศเนี่ยมันมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
ณ ปัจจุบันเราควรที่จะเปลี่ยนนายก
เอาคนที่มีประสิทธิภาพในการบริหาร
ผมอยากสร้างความเท่าเทียมให้กับประชาชนทุกคนในประเทศนะครับ
อยากให้มีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ครับ
ปกป้องสิทธิของประชาชนทุกคนนะครับ ให้มีความเสมอภาค มีเสรีภาพเท่าๆกันครับในประเทศครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญ
อยากเห็นประชาชนสามารถกำหนดชีวิตของตนเองได้
อยากให้ประเทศมีเสรีภาพมากกว่านี้ครับ มีความเท่าเทียม
โดยอยู่ภายใต้หลักสิทธิมนุษยชนค่ะ
อันดับแรกรวมตัวกันขับไล่รัฐบาลชุดนี้ออก
หาแนวทางในการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยสู่ประชาชน และร่วมกันขับไล่เผด็จการ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ยังต่อต้านรัฐบาลชุดนี้นะครับผมจะร่วมสนับสนุนกลุ่มนักศึกษานะครับ ต่อต้านรัฐบาลชุดนี้
เคลื่อนไหวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ แล้วท้ายที่สุดหลังจากโควิดได้จบลงไปแล้ว เราก็จะรวมกลุ่มกันรณรงค์เรียกร้องให้รัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่ง
เชิญชวนคนที่สนใจครับมาร่วมทำกิจกรรมกับเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ การเปิดโปงรัฐบาล
ผมคิดว่าผมคงจะร่วมม็อบเรื่อยๆหรือก่อม็อบไล่รัฐบาลเรื่อยๆจนกว่าประเทศนี้จะเป็นอย่างที่ฝันครับ
หากมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการรวบรวมและรับฟังความคิดเห็นเพื่อที่จะก้าวไปด้วยกันเพื่อล้มเผด็จการ
ผมคิดว่าถ้าสถานการณ์มันผ่อนคลายลงมันดีขึ้นผมเลยอยากชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ออกมานะครับหลังจากที่โควิดดีขึ้นสถานการณ์มันดีขึ้นออกมาเลยครับออกมาไล่รัฐบาลกัน